สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้า FC เก่า มายเลิฟ FC เพื่อนบ้านด้วยนะคะ และก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ทักทายรวมทุกท่านแล้วกันนะคะ ในคลิปนี้ก็เข้าไปฟังห้องคุณแมวมาเนาะก็ คิดเห็นเหมือนคุณแมวนั่นแหละค่ะเนาะที่บอกว่าเราไม่ควรทะเลาะกันและดึงป๋าเข้ามา ทำเป็นคอนเทนต์และต้องทะเลาะกัน ไม่ว่าป๋าชั่งแม่งนะคะ ท่านจะอยู่ยังมีชีวิตอยู่ หรือว่าท่านจากโลกใบนี้ไปแล้วเนี่ย เราไม่ควรดึงท่านเข้ามาเป็นประเด็นมาเป็นคอนเทนต์เพื่อทะเลาะกัน นะคะ เพื่ออะไรอันนี้ คือคำถามง่ายๆนี่แหละคือเพื่ออะไรถ้าเราจะดึง ไม่ว่าป๋าจะอยู่มีชีวิตอยู่หรือว่าป๋าจะจากไปแล้ว และดึงเอาท่าน เข้ามาเป็นประเด็น ในการถกเถียงกันเนาะนะคะเพราะว่าต่างคนต่างมีความคิด บางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อก็อยู่ที่แต่ละบุคคลนะคะใครไม่เชื่อ ก็รอดูผลพิสูจน์ต่อไป ก็ไม่มีใครไปว่าหรือต้องเอามาด่าใช่ไหมคะทุกคน แต่ถ้าใครเชื่อ ว่าท่านจากไปแล้วเนี่ย นะคะเราก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ป๋าชั่งแม่ง อุทิศส่วนกุศลที่เรา ทำไปนั่นแหละค่ะ ถ้าท่านจากไปน่ะ สิ่งที่เราอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านก็จะได้รับ แต่ถ้าท่านมีชีวิตอยู่ ต่อให้เราทำบุญไปให้ท่านก็คือการต่ออายุให้ท่านไปในตัวนะคะก็คือต่ออายุให้ป๋าชั่งแม่งไปในตัวโดยการที่เราทำบุญคิดว่าท่านจากไปนั่นแหละค่ะเนาะอันนี้ มายเลิฟเจ พูดในส่วนตัวของ มายเลิฟเจ นะคะก็คือ ไม่ว่าป๋าชั่งแม่งจะอยู่หรือไม่อยู่นะคะเมื่อป๋าเลือกทางของป๋าแล้วถ้าสมมติว่าป๋ายังมีชีวิตอยู่ แต่ป๋าเลือกทางของป๋าแล้วก็คือป๋าจะไม่ยุ่งแล้วก็ดูห่างๆเงียบๆแล้วก็ไปติดตามอันอื่นไปอันนี้ก็คือเป็นสิทธิ์ของป๋า แต่ถ้าป๋าจากโลกใบนี้ไปแล้วนั่นก็คือหมดอายุไขนะคะหมดอายุไขของป๋านี่แหละค่ะ นั่นก็คือทางเดิน ทางชีวิตของป๋าที่ป๋าได้ละสังขารเขาเรียกละ อายุไขนะไม่ใช่ละสังขารละสังขารนี่หมายถึง เนี่ยพระใช่ไหมคะ ก็คือหมดอายุไขน่ะนะคะ หมดอายุไขก็ต้องจากโลกใบนี้ไปก็คือทางเดิน ก็คือชีวิตของป๋าหมดอายุไขในเวลานี้ใช่ไหมคะทุกคน เราก็ไม่ควรเอาสิ่งนั้นมาเป็นประเด็นว่า ทะเลาะกัน คนโน้นเชื่อคนนี้ไม่เชื่อ อันนี้ก็คือ ต่างคนต่างมุมมอง ต่างคนต่างชีวิตก็ไม่ควรเอาดึงเอาป๋าลงมายุ่ง หรือแม้แต่คิดจะเปิดรับบริจาคนั่นแหละค่ะ ก็ไม่ควรจะเอาป๋าลงมายุ่ง เพราะว่า คนที่ติดตามในคดีของลุงป้าเนี่ย ไม่มีใครเห็น นะคะ ไม่มีใครเห็นหน้าตาของป๋าเลยสักคน มายเลิฟเจเจ เชื่ออย่างนั้นนะ แม้แต่คนที่มีไลน์ป๋า มีเฟซบุ๊กป๋านะคะ มีนั่นมีนี่ อยู่กับป๋าเนี่ย ไม่มีใครเห็นหน้าของป๋าอย่างแน่นอน นะคะ เพราะว่าคุณแมวก็พูดแล้ว ขนาดคุณแมวพูดคุยกันนะคะ หลังนะคะ หลังกล้องเนี่ยก็คือในไลน์เนี่ย คุณแมวก็ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของป๋าชั่งแม่งเลย มีแต่เขียนตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา แสดงความคิดเห็นปรึกษาหารือกัน แต่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันนะคะ ในส่วนนั้น นะคะ แล้วถ้าใครที่บอกว่ามาเปิดรับบริจาคแล้วเพื่อไปทำบุญให้ป๋า ไปทำบุญให้ป๋าเนี่ย คนไหนอยากทำก็เดินเข้าวัดค่ะ นะคะ มีเงินเท่าไหร่เราอยากทำเท่าไหร่เดินเข้าวัด หรือว่า ตอนนี้น้ำท่วมเยอะแยะเนี่ย ไปซื้อของร่วมบริจาคให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม อุทิศส่วนกุศลให้ป๋าชั่งแม่งเนี่ย เห็นไหมคะ มีทางเลือกทางเดินเยอะแยะที่เราจะทำบุญได้เนี่ย เขาเปิดรับบริจาคเยอะแยะเลยทาง ผู้ที่เขาไปช่วยน้ำท่วมน่ะ ก็คือสื่อหลักสื่อใหญ่หรือนะคะ หน่วยงานโดยตรงเนี่ย อย่างคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ย ไปช่วยน้ำท่วมเนี่ย เห็นไหม คือจิตอาสาที่เขาไปช่วยน้ำท่วมเนี่ย มีมูลนิธิเนี่ย เราอยากจะช่วย เราก็โอนไปตรงนั้น เราก็บริจาคไปตรงนั้น ก็อุทิศส่วนกุศล ใครจะบริจาคเท่าไหร่ 20 30 50 100 100 200 แล้วแต่จิตศรัทธาของแต่ละคนค่ะ ที่จะร่วมทำบุญเนี่ย ถ้าใครไม่อยากร่วมทำบุญน้ำท่วมเนี่ย เดินเข้าวัดหรือ เดินไปเนี่ยนะคะ แต่จะมีกฎหมายบอกอย่างหนึ่งนะคะ เขากำลังผลักดันกฎหมายอยู่ ใครที่ให้เงินขอทาน จะมีความผิดตามกฎหมายในอนาคตข้างหน้านะคะ เพราะว่า มันมีต่างด้าวอ่ะ ก็คือแรงงานข้ามชาตินี่หลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยมากมาย แล้วไปนั่งขอทานตามที่ต่างๆนี่แหละค่ะ ทีนี้ทางรัฐบาลเขาจะจัดใหม่นะคะ ว่าห้ามมีขอทาน ใครให้ขอทาน ให้เงินขอทานเนี่ย จะมีความผิดในข้อกฎหมาย เพราะไปส่งเสริมให้มีขอทาน อันนี้บอก FC ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นี้ให้ได้รู้นะคะว่ามันจะมีกฎหมายตัวนี้ออกมาเนาะ ก็ต้องระวังนะคะ ใครจะไปให้ขอทาน หรือใครเปิดรับบริจาคไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็จะผิด นะคะ กฎหมายนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะว่าถ้าใครอยากจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ป๋าชั่งแม่งนั่นแหละค่ะง่ายๆเดินเข้าวัด แล้วก็ทำบุญนึกถึงไม่รู้จักชื่อป๋าชั่งแม่งก็นี่แหละค่ะใครรู้จักในนามป๋าชั่งแม่งในช่องไหนนะคะที่ตัวเองไปติดตามก็เอ่ยถึงช่องนั้นแหละค่ะ นะคะที่จะช่วย ให้ป๋าได้รับผลบุญกุศลที่ทุกคน มอบให้นั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจเจก็ เอามาพูดนี่แหละค่ะเพราะว่าบางคนก็บอก อยากจะเปิดรับบริจาคไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ป๋าชั่งแม่งโอ้ยต่างคนต่างทำดีกว่าสบายใจดีค่ะในส่วนนั้นไม่ได้โดนหลอก นะคะ มิจฉาชีพมันเยอะ ปัจจุบันนี้นะคะ ต้องให้รู้จักระวังแทนที่จะโอนเงินให้มิจฉาชีพเนี่ยเราเก็บเงินไว้กินตอนแก่นะคะ แก่มา ค่ารักษารักพยาบาลค่ารถค่าเรือเยอะแยะเนี่ย นะคะเราก็เอาเงินส่วนนั้นนะเก็บไว้ดีกว่าอยากจะทำบุญล่ะค่ะเข้าวัดทำบุญ หรือซื้อของช่วยบริจาคน้ำท่วม นะคะใคร ไปตรงไหนเนี่ยโอ้มันมีเยอะแยะวิธีทางทำบุญนะคะไม่จำเป็นที่ต้อง ไปบริจาคร่วมกับคนที่มาเปิดรับบริจาคเพื่อจะให้คนโน้นคนนี้เพราะเราไม่รู้แต่ถ้าเป็น คนที่เรารู้หน้ารู้ตารู้ที่อยู่แหล่งฐานนะคะที่ชัดเจนยกตัวอย่างง่ายๆคือ น้องบ่าวต้นน่ะเห็นไหมเรารู้ว่าเขาอยู่จังหวัดอะไรพ่อแม่เขาเป็นใคร น่ะโอเค เมื่อเปิดอยากจะบริจาคร่วมให้ เป็นทุนให้พ่อแม่เขาได้ใช้จ่ายในอนาคตข้างหน้าคือการทำบุญกับน้องเนี่ย เราโอนเข้าบัญชีของแม่พ่อเขาโดยตรงเห็นไหมคะนี่คือการทำบุญแต่ถ้ามาบอกว่า เรารู้จักป๋าชั่งแม่งเป็นการส่วนตัวแต่ไม่มีหลักฐานมาเปิดเผยว่าป๋าชั่งแม่งเป็นใครมาจากไหน นะคะทำอะไรอยู่ครอบครัวเป็นยังไงแล้วก็ ถ้าป๋าชั่งแม่งเขามีครอบครัวที่เมืองไทย นะคะเขาต้องรู้ต้อง อันนี้คนในครอบครัวเขาก็ต้องรู้แล้วว่า เขา นะคะจากไปนั่นแหละเนาะถ้าเขาบอกคนในครอบครัวว่า เราทำช่อง YouTube ช่องนี้ช่องนี้นะ เผลอๆคนในครอบครัวก็อาจจะรู้รหัสเข้าด้วยซ้ำไปว่า เรารู้แล้วว่าเราป่วยไม่สบายเนี่ยอย่าลืมว่า ถ้า YouTube ถ้าเราไม่ปิดการมองเห็นน่ะคนในครอบครัวเราก็สามารถที่จะเอาช่องนั้นไปบริหารต่อได้ นะคะโดยเปลี่ยนชื่อแล้วก็เข้าเนี่ยแหละค่ะและมีรหัสผ่านเข้าได้เนี่ยแหละค่ะก็สามารถเอา ช่องนั้นไปต่อยอดได้ แต่ถ้าป๋าเนี่ย รู้อยู่ว่า เรามีครอบครัวทางเมืองไทยไหม นะคะ เราป่วยแล้วเนี่ยเรา หากวันหนึ่งเรา ไปในแบบปุ๊บปั๊บเนี่ยเราก็ สามารถบอกคนในครอบครัวได้อยู่แล้วว่านี้นะรหัสเข้านะ คะเงินเวลาเราได้เงินแล้วเขาก็จะโอนเข้าบัญชีนะคะแล้ว มันก็ต้องมีวิธีทางบอกคนในครอบครัวเขาอยู่แล้วนะคะเนาะ แต่ถ้าบอก มาบริจาคแล้วไม่มีหลักฐานยืนยันนี้อย่าไปหลงเชื่อค่ะทุกคนเก็บเงินของทุกคนน่ะไว้ใช้จ่ายยามแก่เฒ่าจะมีประโยชน์มากกว่า ที่จะไปบริจาคให้กับคนที่เปิดรับบริจาคโดยที่เราไม่รู้ว่า เขานะคะรู้จักป๋าชั่งแม่งมากน้อยเพียงไหน แล้วเราไม่เห็นหลักฐาน บางคนเนาะเพราะเราทุกคนไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของป๋าชั่งแม่งเลยสักคนแล้วถ้ามีคนมาบอกว่านี่นี่นี่รูปป๋าชั่งแม่ง คุณจะหลงเชื่อขนาดนั้นเหรอแม้แต่ตัวคุณคุณยังไม่เคยเห็น แล้วคุณจะเชื่อคนที่ว่า เอา หน้าค่าตามาเปิดให้ดูเหรอนะคะอันนี้พูด ให้ทุกคนคิดแค่นั้นแหละค่ะเนาะ ถ้าป๋าเขาจะอยากให้คนรู้จักเขาน่ะนะคะเขาเปิดหน้าตาให้เห็นแล้วตั้งแต่วันที่เขา มารู้จักกับ FC ทุกคนที่เข้าไปติดตามเขานั่นแหละค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ตามนั้นนะคะ อย่าบริจาคอะไรที่เราไม่รู้ตัวตนของใครมันจะกลายเป็น นะคะนิทาน ไอ้หนุ่มรถไถนิทานไอ้ สีซอให้ควายฟังประมาณนั้นแหละค่ะนะคะ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะตามหาอะไรนะเปิดร้าน หนีการ ถูกอะไรนั่นแหละมันจะกลายไปเป็นหลงเชื่อโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองก่อนนั่นแหละค่ะเนาะ ก็คงมีบทเรียนกันอยู่แล้วนะคะก็เอาสิ่งนั้นแหละค่ะมาเป็นบทเรียน ใครจะเปิดรับบริจาคอะไรเพื่อช่วยเหลือใครสักคนเราต้องรู้ นะคะจุดประสงค์มุ่งหมายและก็ชัดเจนว่าทำอะไรที่ไหน อย่างไรนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ